มาทำความรู้จักกับ Deno นะคะ Dino อ่า หน้าตาจะเหมือนไดโนเสาร์นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ไดโนเสาร์ อันนี้บางคนอาจจะไม่คุ้นว่า Deno เนี่ยมันคืออะไรนะคะ โดยที่เรามาทำความรู้จักก่อนว่า Deno เนี่ยคือใครเป็นคนสร้างนะคะ โอเค คนสร้างก็คือคุณเลนะคะ ซึ่งเป็นคนสร้างคนเดียวกับ Node.js เพื่อมาแก้ปัญหาในสิ่งที่ Node.js เนี่ย เอ่อ เขามี โอเค ต่อมาเปิดตัวครั้งแรกเนี่ย เอ่อ ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหนึ่ง นะคะ แล้วก็ได้เริ่มพัฒนาเนี่ยด้วยภาษา Go อ่า ภาษา Go นี่ก็คือ อ่า เป็นอีกภาษาหนึ่งของฝั่งของ Java ทั่วไป ซึ่งภายหลังเนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็นภาษา Rust นะคะ ซึ่งใช้ syntax เนี่ยคล้ายๆกับภาษา C หรือ C plus plus ต่อมาค่ะ ในส่วนตัวนี้มันจะเป็นตัว runtime ของ JavaScript แล้วก็ TypeScript ตัว runtime ที่ใช้กับ วี แปด Engine นะคะ ก็คือใช้เหมือนกับ Node.js ทั่วไป ปัจจุบันค่ะ ตอนนี้ก็คือมันจะเป็นเวอร์ชันของ หนึ่งจุดแปดจุดสาม แล้ว นะคะ ก็จะมีไดโนเสาร์เต้นอยู่ โอเค ต่อมาเราเราก็อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่า Deno เนี่ยมันมีฟีเจอร์หลักของมันเนี่ยเด่นๆ คืออะไร ในส่วนของฟีเจอร์ของ Deno เนี่ยก็คือจะมีสร้างความปลอดภัยนะคะ โดยการทำงานของ Deno เนี่ยก็คือจะทำอยู่บน Sandbox อ่า เพื่อที่ว่ามั่นใจได้ว่าตัวสคริปต์เนี่ยจะไม่เข้าถึงไฟล์ในเครื่องก่อนที่จะได้รับอนุญาต ซึ่งถ้าจะได้รับอนุญาตเนี่ยมันจะต้องใช้อีกคำสั่งหนึ่งเพื่อที่ว่า เข้าไปใช้มัน ต่อมาค่ะ เรียกโมดูลผ่านทาง ยู อาร์ แอล อ่า โดยถ้าเรามองถ้าเราเคยใช้ในส่วนของ Node.js นะคะมันจะต้องมีการ install ก่อนในตัวของโมดูลหรือแพ็กเกจนั้นที่เราจะเอามาใช้ อ่าซึ่งอาจจะทำให้รกนะคะ แล้วก็รวมถึงการถอนติดตั้งเนี่ยค่อนข้างยาก อ่า ซึ่งตัวนี้มันจะเรียก ยู อาร์ แอล เลยค่ะ เหมือนกับคล้ายๆกับการเรียก เอ พี ไอ เข้ามาใช้ ต่อมาค่ะจะรองรับตัว TypeScript นะคะ จะใช้งานได้ดีกว่าตัว JavaScript ทำให้เป็นที่นิยมแล้วก็ไม่เพียงแต่ยังใหม่อยู่เท่านั้น แล้วก็ต่อมาค่ะจะเป็น built-in utility ให้ใช้ อย่างเช่น dependency นะคะ แล้วก็ตัว code format ต่อมาค่ะจะเป็นตัว standard module อันนี้มันจะมีให้เรียกใช้ได้เลย อ่ามันจะมีอยู่ในกลุ่มตัว reviewer นะคะ คอยเช็คความถูกต้อง แล้วก็มีตัว test ให้ แล้วก็รวมถึงจะมีพวก standard mode ต่างๆ เช่นพวกกล้องหรือว่าตัว เอ พี ไอ เกี่ยวกับพวก text หรืออะไรพวกนี้ค่ะ มันจะมีให้เบื้องต้นทั้งหมดเลย โดยที่มันจะไม่เหมือน Node.js ว่าอย่างสมมติถ้าเราต้องการใช้กล้องใช่ไหมคะ เราจะต้องไป install ใหม่ เพื่อที่ว่าเราต้องเรามันถึงจะใช้กล้องได้ ต่อมาค่ะ ความแตกต่างระหว่าง Node.js กับตัว Deno นะคะ ว่ามันต่างกันยังไง ซึ่งในส่วนของ Node.js อะค่ะ ภาษาที่ใช้พัฒนาคือมันจะเป็น C plus กับ libuv ซึ่งจะเป็นภาษาที่เก่าหน่อย ส่วน Deno อะค่ะ จะใช้ภาษา Rust แล้วก็ Tokio นะคะ ซึ่งจะเป็นภาษาที่ใหม่ใหม่ในปัจจุบันที่เรียกใช้ แล้วก็มีคนใช้กันมากขึ้นตอนนี้ ต่อมาค่ะ Node นะคะ Package Manage ตัวนี้จะใช้ เอ็น พี เอ็ม หรือ Yarn อ่า ซึ่งถ้าสมมติใครเคยทำเกี่ยวกับพวก พวก mobile อะไรพวกนี้ค่ะทำแอป เราจะรู้คำสั่งของมันดีว่าจะมี เอ็น พี เอ็ม ในการ install package ต่างๆ หรือใช้ Yarn พวกนี้ค่ะ ต่อมาแต่ฝั่งของ Deno เนี่ยเขาจะใช้ user ยู อาร์ แอล ก็คือเหมือนเรียกแบบใช้เหมือน เอ พี ไอ เลย ก็คือเรียกผ่าน ยู อาร์ แอล แล้วเราก็ส่งค่าเป็น array กลับไป เป็น JSON กลับไปอะค่ะ แล้วมันก็จะส่งค่ากลับมาให้เรา ต่อมา import package นะคะ อันนี้ก็จะใช้ common.js แต่ส่วนของ Deno จะเป็น E S mode security Node เนี่ยจะเป็น full access แต่ว่า security ของฝั่ง Deno เนี่ยมันจะต้องเป็น permission access คือหมายความว่าจะต้องไปทำการขออนุญาตเจ้าไดโนเสาร์ก่อน ถึงจะใช้งานตัว เอ พี ไอ นั้นได้ ต่อมาค่ะ ตัว Node เนี่ยมันจะไม่รองรับ TypeScript นะคะ แต่ว่าตัว Deno ตัวเนี้ยมันจะรองรับ แล้วก็ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆอะค่ะ อันนี้สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของตัวไดโนเสาร์ตัวนี้ได้เลย อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างระหว่างเวลาเรา เรียกใช้หรือการใช้งานระหว่าง Node กับ Deno นะคะ อันนี้ค่ะที่บอกว่าเวลาเราเรียกเนี่ยของ Deno เนี่ยจะเรียกผ่าน ยู อาร์ แอล แบบนี้ แล้วก็มีการส่งค่าไปว่าเราต้องการจะติดต่อด้วยพอร์ต แปดพัน อ่า แล้วก็อันนี้ console log นะคะ โอเคค่ะ ก็ การนำเสนอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ